สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับกรคำ Channel เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กรคำก็สิมาเฮ็ดสูตรเหล้าปั่นเนาะจ้า ถืกหวยแล้วเนาะ จะเฮ็ดอิหยังกินดีเนาะจ้าเนาะ พอดีเป็นร้านน้ำปั่นเนาะจ้า ก็เลยจะลองมาเฮ็ดเหล้าปั่นเนาะจ้าเนาะ เพื่อกินวันถูกเลขเนาะ เสียงรถก็หลายเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกลหนทางเนาะจ้า มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดเหล้าปั่นโซจูกับแอปเปิ้ลเขียวเนาะจ้ะ นี่เป็นร้านน้ำปั่นเนาะ หาอิหยังที่มันกินแล้วอารมณ์ดีเนาะจ้ะเนาะ เป็นของที่เฮ็ดให้อารมณ์ดี <laughs> กินไปแล้วก็มีความสุขเนาะจ้ะ มื้อนี้เราก็ถืกเลขนำ ถืกเลขแล้วก็ถืกหวยเนาะจ้ะ ถืกหวยแล้วก็มาเฮ็ดน้ำปั่นเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ มันก็มีหลายสูตรเนาะจ้ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กรคำแหน่เด้อจ้ะ ผู้ใดที่เข้ามาก็สิคิดว่าเนาะจ้ะ จะเฮ็ดอิหยังกันแท้เนาะ เห็นหลายคลิปเนาะจ้ะ ลางเทื่อก็ว่าแนวทางหวย เทิงเฮ็ดน้ำปั่น เทิงแม่ค้าก็แบบว่าเป็นแม่ค้านำเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้หวยจั่งซี้ก็เลยมาแบ่งปันเนาะจ้ะ เคยถืกนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อก็ขายน้ำเนาะจ้ะ ขายของเนาะ ก็เลยเอาเป็นว่าเฮ็ดหมดซุอย่างดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คลิปใดที่เขาเจ้าเบิ่งดี เราก็อยากเฮ็ดต่อเนาะจ้ะเนาะ อันใดที่เขาเจ้าเบิ่ง เราก็อยากหาสูตรหาวิธีมาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มื้อนี้ก็เลยจะมาเฮ็ดสูตรเหล้าปั่นเนาะจ้ะ เห็นคนเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าเนาะจ้ะ ก็ถือว่าก็หลายพอสมควรเนาะจ้ะเนาะ ตามเฮ็ดคลิปบ่เคยคิดว่าจะมีคนเข้าไปเบิ่ง 200 300 เนาะจ้ะเนาะ แต่การเข้าไปเบิ่งนี่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะเบิ่งให้บ่จ้ะเนาะ คือเขากดเข้าไปแล้วก็กดออกเนาะจ้ะ แต่ว่าการดูมันขึ้นเนาะจ้ะ 300 กว่า แล้วก็ถือว่าดีใจเนาะจ้ะ ที่พ่อแม่พี่น้องได้ให้กำลังใจดีเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีคนติดตามหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็ฝากติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ พอได้เป็นกำลังแรงใจให้แหน่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มื้อนี้บ่เว้าแล้วดูเนาะจ้ะเนาะ เว้าหลายเดี๋ยวก็สิว่า โอ๊ย รำคาญเด้ เว้าหยังบ่แวบบ่แวบ สิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เอาเป็นว่าเรามาเฮ็ดสูตรเหล้าปั่นเลยเนาะจ้ะเนาะ เหล้าปั่นเราก็จะมีน้ำแอปเปิ้ลเขียวเนาะจ้ะ แล้วก็เหล้า โซจูหรือว่าตะวันแดงก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นตะวันแดงเนาะจ้ะ ปั่นได้หมดเนาะจ้ะ เหล้าขาว เหล้าอิหยัง เหล้าสี ปั่นได้หมดเนาะจ้ะ แล้วแต่เราจะเลือกเนาะ แล้วแต่ผู้ชอบเนาะจ้ะ ก็จะมีน้ำมะนาว เป็นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเราใส่ขวดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็นเยลลี่ เยลลี่เราก็มีหลายอย่างเนาะจ้ะ เยลลี่ลูกตา เยลลี่หลายๆอย่างเนาะจ้ะ <laughs> ลักลูกมา <laughs> ลักลูกมาเนาะจ้ะ มื้อนี้เราก็ส่วนผสมเราก็ครบแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เราจะมาปั่นเนาะจ้ะ ปั่นเหล้าเนาะ ปั่นมันจะมุ่นกว่าเราเฮ็ดเป็นน้ำเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แล้วก็เราได้ครบหมดแล้ว เราก็มาผสมเนาะจ้ะเนาะ ผสมเลยเนาะจ้ะ อันดับแรกเราก็ใส่เหล้า ใส่เหล้าลงไป ตามความชอบเลยเนาะจ้ะ กะเอา กะเอาเลย บ่ได้สิเอาหลายเอาน้อยเนาะจ้ะ จะเอาเป๊กหนึ่งสองเป๊กแล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ ตามความชอบ แม่ค้าเป็นคนบ่กินเหล้าเด้อ <laughs> แต่อยากมาแชร์สูตรเนาะจ้ะ ให้พ่อแม่พี่น้องคนใดที่อยากกิน เวลาเลขออก ถืกเลขเนาะจ้ะ หาแนวกิน กินเหล้าธรรมดา กินเบียร์ธรรมดา โอ้ มันบ่เวิร์กเนาะจ้ะเนาะ หาวิธีกินเนาะจ้ะ ก็ใส่น้ำมะนาวหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดบ่มักเปรี้ยวก็บ่ต้องใส่หลายเนาะ ใส่เล็กน้อยเนาะจ้ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะ คนหาเสียงก็หาเสียงเนาะจ้ะเนาะ เราก็เฮ็ดงานของเราไป เป็นน้ำแอปเปิลเขียวเนาะจ้ะ ก็ใส่ประมาณ บวกกันแล้วก็จะประมาณ 100 ml เนาะจ้ะ แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ คนจะเอาเป็นแก้วใหญ่แก้วน้อยเนาะจ้ะเนาะ ให้เขาเจ้ากายไปก่อนเนาะจ้ะ เราจั่งค่อยเว้าเนาะ จ้ะ เพิ่นก็ไปแล้วแน่เนาะ <laughs> ก็ใส่แอปเปิลเขียวแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็เติมไปอีกเล็กน้อยเนาะจ้ะ ย้านบ่เข้มข้นเนาะจ้ะ เราก็เติมน้ำหวานไปอีกเล็กน้อยเนาะจ้ะ ตามความชอบเนาะ ผู้ใดมักหวานก็เน้นหวานเนาะจ้ะ ว่าทำกินเองเนาะจ้ะเนาะ ก็ตามความชอบเนาะจ้ะ คันสิกะให้ก็ มันก็แล้วแต่ผู้มักเค็ม ผู้มักอันนี้เนาะจ้ะเนาะ เราก็กะเอา กะเอาดีกว่า <laughs> เราก็คนโคเลโคเลโคเล เข้ากันเนาะจ้ะ คนเข้ากันแล้วเราก็ ถึงขั้นตอนการปั่นเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแก้ว 22 ออนซ์เนาะจ้ะก็สิประมาณ150 ml เราก็บ่ต้องใส่น้ำหลายก็ได้เนาะจ้ะเพราะว่าเราปั่นเข้าไปแล้ว เพิ่นจะไป ละมุนกันเองเนาะจ้ะเนาะ เราบ่ต้องใส่หลายกะ เราบ่ต้องเน้นน้ำหลายกะอันนี้เนาะจ้ะ จ้ะมาเบิ่ง ขั้นตอนการปั่นเลยเนาะจ้ะเราก็ไปเตรียมน้ำแข็งแล้วก็ไปลงปั่นปั่นเสร็จแล้วเราจะเอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าจะเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ไปปั่นกันจ้ะ จ้ะก็ลืมบอกไปเนาะการใส่น้ำแข็งเราก็บ่ต้องใส่พูนเนาะจ้ะเพราะว่าเราจะเหลือพื้นที่ข้างบนไว้ถ้าตกแต่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ น้ำแข็งก็บ่ต้องเต็มแก้วปานใดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเราก็ไปปั่นกันเลยเนาะจ้ะมาเบิ่งตอนปั่นเสร็จเนาะจ้ะ จ้ะเราก็ปั่นเสร็จแล้วเนาะ ปั่นเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ก็ใส่แก้วเลย ใส่แก้วแล้วก็ เป็นขั้นตอนตกแต่งเนาะจ้ะเนาะ เราบ่ต้องใส่หลายเนาะจ้ะน้ำเราบ่ต้องไปเน้นปริมาณมันหลายเนาะจ้ะเพราะว่า เรา ใส่นิดหน่อยแล้วใส่น้ำแข็งเข้าไป เต็มแก้วเพิ่นก็สิ ปั่นละเอียดเนาะจ้ะ มันสิละมุนกว่าเนาะจ้ะถ้าเราใส่น้ำหลายมันจะแหลวเกินไปเนาะจ้ะเนาะมันจะ แหลวนั่นล่ะจ้ะ <laughs> ภาษาไทยก็สิบ่เข้าใจเนาะคนไทยเนาะ แหลวแปลว่าอะไร <laughs> เพิ่นก็สิ เป็นสมูทตี้ เข้มข้น จ้ะเราก็เหลือไว้เนาะจ้ะเนาะ ตกแต่ง ก็ตามใจชอบด้วยเนาะจ้ะเนาะมันจะเป็นเยลลี่ หรือวุ้นเนาะจ้ะผู้ใดมีวุ้น ที่ใส่ขนมน้ำแข็งใสเนาะจ้ะ เราก็ใส่ได้เนาะจ้ะเนาะผู้ใด มีอันใดก็คือใส่ได้เนาะจ้ะตกแต่งไปตามใจชอบเลย อันนี้เราก็ ตกแต่งตามใจชอบเนาะจ้ะ ทืนมันลงไป <laughs> ทืนมันลงไป มีหยังใส่อย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า ฝากติดตาม คนผู้ให้แหน่ อย่าเบิ่งซื่อๆหลาย ติดตามกันเป็นกำลังใจกันแหน่ <laughs> เราก็เฮ็ดเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งเลยเนาะจ้ะเนาะโอ้ ใส่เยลลี่เนาะจ้ะลูกตาคือเป็นตาย้านแท้บัดทีนี้ ลูกตา จ้ะ อ่ะเอาเป็นว่าเราตกแต่งส่ำนี้เนาะมันจะ นานเกินไปเนาะจ้ะ ได้มีอันใดก็ตกแต่งเลยเนาะจ้ะเนาะ เราก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะ เสร็จแล้ว ปั่นกันได้เนาะจ้ะเนาะ ได้ถนัดอันใดก็หยิบจับมาปั่นได้เนาะจ้ะ สุราขาวก็ปั่นได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เสร็จแล้วเนาะจ้ะ ชิมแหน่เล็กน้อย แซ่บเนาะจ้ะเนาะ บ่หวานหลายเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหวานหลายเนาะ เหล้าเฮาก็บ่ได้เน้นปริมาณเนาะ แม่ค้าแฮ่งบ่แม่นคนกินเหล้าเนาะจ้ะ เลยสิเมา อันนี้เป็นว่าทำให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะ เพราะว่าแม่ค้าบ่ได้กินเนาะจ้ะ ถูกเลขเนาะจ้ะเนาะ ถูกหวยเนาะ เลยเฮ็ดเหล้าปั่นดีกว่า ให้เพิ่นกินเนาะจ้ะ ผู้ใดจะไปลองทำก็ได้นะจ้ะ ลองทำขาย ก็เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ เพื่อผู้ใดอยากกินแบบ กินเหล้ากินเบียร์ธรรมดา มันธรรมดาเกินไปนะจ๊ะเนาะ เราอยากได้มาปรับเปลี่ยนกัน อยากเฮ็ดเป็นรสชาติ มันก็ละมุนกว่ากันเนาะจ้ะ กินง่ายเนาะจ้ะ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กรคำแหน่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะจ้ะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า